สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่า มาล้างเห็ดนำเนติ Channel เด้อพี่น้องนะครับอันนี้สิล้างเห็ดนะครับ ผม เนี่ยก็ใส่อัน เอ่อฟองน้ำนะครับ พี่น้องฟองน้ำ นะครับเท่ากับ ถูด้านหลังมันนะพี่น้องเดี๋ยวเอาดอกเห็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน นะครับ นี่ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่ามือนะครับ ต้มหนาเนตินะพี่น้อง นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ผมเนี่ย ปาด นะครับ ถูเนี่ย ครับถู เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ท่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เอาออกไว้ทีละดอกก่อน นี่ครับ นี่ได้ดอกใหญ่ๆครับ พี่น้องเป็นเห็ดปวกอหย่างเนาะครับ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะมันเห็ดปวกอหย่างดู แต่ว่าหัวจักว่าเป็นเห็ดปวกอยู่ครับเห็ดกินได้อยู่แต่ว่า อ่าในที่ Channel บ่จักว่ามันคือเห็ดปวกอหย่างครับผม นี่ดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ แต่ว่ามันอยากแก่แล้วครับ ผม นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาออกมาไว้ก่อน นี่ครับล้างดอก นี่ก่อน ครับ ใส่โฟมน้ำนะครับ ปาดด้านหน้านะครับ เนี่ย แล้วก็ตามขา ขาเห็ดครับ แช่น้ำไว้โดนๆนี่ล้างแล้วก็จะไปแช่น้ำอีกจักรอบอยู่ครับ นี่ อ่านี่เรียบร้อยนี่ครับจังสีเรียบร้อยแล้ว วางไว้ ครับ นี่ จุ่มน้ำเนาะพี่น้อง เสร็จจังสีก็ได้ครับเนี่ยเสร็จ นะครับ แล้วก็ถูขา เสร็จขาครับแช่ไปโดนแล้วมันก็สิออกนะครับพี่น้องครับ ผู้อันเพิ่นเก็บเห็ดดูๆก็สิรู้จักเนาะวิธีการล้างเนาะ อันนี้ติ Channel บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับ พี่น้องนะครับคันผิดคันหยังก็ขออภัยเด้อพี่น้องนะครับ นี่เฮ็ดตามความเข้าใจของเนติ Channel นะพี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับจังหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่น้องขยับกล้องให้เห็น จักหน่อยเนาะครับผม นี่ ขยับออกมาเนาะพี่น้อง ครับ ครับ ปาดไปน้ำหนามันเสียครับเนี่ยน้ำตรงหนามันเนี่ย จุ่มน้ำ นะครับ แล้วก็ ล้างที่ขาครับผมเนี่ยขา ถ้าเราแช่น้ำพวกดินพวกนี้มันก็สิ ละลายออกนะครับผม ละลายออก ตัวนี้มันเหี่ยวหมดแล้วครับพี่น้องมันแก่มันเป็นเห็ดแก่แล้วครับ เพราะว่าเราต้อง มันน่าจะเกิดเป็นมือแล้วนะครับผม เนติ Channel ก็ เพิ่งไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ ปาดหนาสิล่ะครับล้างไป ล้างหนาม แล้วก็ล้างขา มันต้องจุ่มน้ำมันยังออกครับ จุ่ม แล้วก็ไปล้างอีกล้างจัก สามน้ำนะพี่น้องสามน้ำพอดีครับล้างนี่ เอ่อแช่ไว้แล้วล้างแล้วก็ไปแช่อีกนะครับล้างให้ค่อยนั่นเนาะพี่น้อง ว่ามันนี่กินบ่แซ่บมันแหย่เนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นว่ามันแหย่มันหยาเนาะ หยาดินไหมครับผมแหย่ขี้ดิน ล้างขาเห็ด มื้อนี้กินได้เหมือนที่พี่น้องหวานหวานครับเนี่ยขามันเนี่ยขาใหญ่ๆเนี่ยอวบๆนี่หวานหวาน ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างแล้วล้างน้ำนี่แล้วก็ไปล้างอีกแค่สองน้ำครับไปแช่ไว้น้ำอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็จังค่อยนั่นเนี่ย ตัวนี้ก็อย่างเสีย เอาหมดนะครับเสียดาย ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปอ่า ที่ผมไปเก็บ ดอกกระเจียวนะพี่น้องที่ผมว่ามันขึ้นน้ำสายอันหัวนะพี่น้องประมาณนี้ครับเนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้ครับผมเนี่ย เอาว่างไปก่อน เอาดอกน้อยๆมาก่อนจังค่อยเอาดอกใหญ่มาลงครับ <laughs> ขั้นตอนนี้ใส่เวลานะพี่น้องครับใส่เวลาอยู่ครับผมพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อเด้อครับเด้อ อ่าอยู่น้ำเนติ Channel ไปนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ชีวิตแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ แหม เออ เนติชอบเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เป็นคนที่มักเฮ็ดแนวกินครับ มีความสุขนี่คันได้เฮ็ดจั่งซี้มีความสุข เนี่ย ปึ๊บ ไปย่างห้างกะ สิมักแบบ ไปเบิ่งแต่อันแผนกของกินนี่พี่น้องแผนกผักผลไม้เขาเอิ้นอิหยังก่อนครับ อ่า เอาไปแช่อีกรอบหนึ่งปึ๊บเอาดอกใหญ่ๆมาบัดนี้ เพียนี่รับรองเลยนี่เพีย ให้ไล่พี่น้องให้ไล่นี่เอาเอามาจากสองดอกครับ ครับดอกที่สอง ดอกใหญ่ๆสองดอก นี่สามดอก โอ้นี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง สี่ดอกดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆสี่ดอก ปึ๊บ จับล่างก่อนมัน เอา ปลาข้างหน้าจวดจ้าดจวดจ้าด ล่างขา ครับล่างขา ถูถู ครับ น้ำแรกเรียบร้อย เอาว่างไว้ สลับกัน เอาดอกนี้มา เอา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  หักซะเนาะ นี่ครับดอกง่ายๆ ถู ถูในน้ำครับมันยังออก แช่ถูไว้ในน้ำเลย ด้านหน้าถูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถูขา หักแล้วพี่น้องเอ้ย หักแล้วครับ นี่ เอา อู้พี่น้องพี่น้อง เอาดอกนี้ ดอกนี้ก็ใหญ่คือกัน ป่นเนี่ยพี่น้อง ป่นกินกับผักหลายๆเนาะ ก็มัน ลวกผัก เออ โหมากเลยนั่นลวกผักกาดเนาะ ผักกาด กับบักแตงไหมพี่น้องโอ้คือสิแซ่บ ใส่ผักกระเดาบ่เนี่ย บักลิ้นฟ้าผักกระเดาเข้ากัดก็ได้หมดเด้ครับผมกินกับบักลิ้นฟ้ากับผักกระเดา โหมาหิว ป่นตำพริกดิบ ป่นใส่พริกดิบนะพี่น้องกี้ หัวหอมกี้กระเทียมซะละโอ้ย กี้ไฟนะครับดังไฟขึ้นซะละ หรือพี่น้องจะคั่วก็ได้ครับแต่ว่าผมนี่แบบว่าคันเฮา แบบดังไฟขึ้นเนาะพี่น้องก่อไฟขึ้นเนาะครับเอาเป็นถ่านไหมครับกี้แบบหอมๆไหม ครับพี่น้องครับนี่ดอกนี้เรียบร้อยแล้ว ดอกสุดท้ายนี่นี่ใหญ่สุดแท้คันนี้ของใหญ่สุดแท้ครับนี่ดอกนี้เนี่ยดอกนี้ใหญ่สุดแท้ เอา ปึ๊บ นะครับ เริ่มเกลี้ยงแล้ว เอาขาบัด ล่างขาอันนี้ได้หมดเลยพี่น้องเปียหอด หากมันเลยหอด โคนมันเลย โลหนึ่งก็หลายตังค์อยู่แน่นอนพี่น้องครับโลหนึ่ง ตีเป็นมูลค่าครับ เมื่อมันสองสามร้อยอยู่ดิครับเนี่ยตัวนี้พี่น้อง สามร้อยคนละผมวางนี่สามสี่ร้อยคนละ นะครับตีเป็นมูลค่านี่โอ้ย เอาครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรียงงามๆให้พี่น้องเบิ่งกัน เรียงงามๆดอกงามๆให้พี่น้องเบิ่งครับ เรียงงามๆเลย นี่ครับ ครับพี่น้องครับคนน่ะ อืมคนน่ะ อันนี้ก็จะเอาไปราด น้ำขางหัวครับพี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ พี่น้องขันมากขันชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนติ Channel ด้วยครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ